แฟนวอลเลย์บอลแห่เป็นห่วงพรพรรณเกิดปราชญ์หลังเห็นสิ่งที่เธอทำตอนแข่งกับพิงค์สไปเดอร์จะเป็นอะไรมากไหม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง เอเอ็นเอ็น sportslike แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอล kovo วีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023 ถึง 2024 รอบที่ 5 ซึ่ง IBK ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์แพ้พิงค์สไปเดอร์ที่นำมาโดยคิมยอนคยองซุปเปอร์สตาร์ลูกยางแดนสวมขาวแบบสุดมัน 2-3 เซตด้วยคะแนน 18-25 24-26 25-23 26-24 และ 12-15 ส่งผลให้ IBK ตอนนี้นะคะ เก็บเพิ่มเป็น 40 คะแนน รั้งอันดับ 5 ของตาราง ตามหลังอันดับ 4 อย่างเลสปาร์คอยู่นะคะ ในขณะที่พิงค์สไปเดอร์เก็บเพิ่มเป็น 64 คะแนนรั้งอันดับ 2 ของลีก ตามหลังจากฝูงอย่างฮุนได 1 คะแนน แต่แข่งมากกว่า 1 นัด เกมนี้นะคะ ช่วงก่อนเริ่มในเซตที่ 5 ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ต้องพ่นสเปรย์ที่ข้อมือ แถมในเกมก่อนหน้านี้ก็มีการพ่นสเปรย์ที่หลัง ทำเอาแฟนๆทั้งไทยและเกาหลี ออกมาแสดงความคิดเห็น เป็นห่วงสภาพร่างกายของพรพรรณเป็นจำนวนมาก และนี่ค่ะคือความคิดเห็นของแฟนๆบางส่วน จะเป็นทีมคนอื่นไม่ใช่ทีมที่เชียร์ แต่พรพรรณพ่นสเปรย์เยอะมาก ทั้งที่หลังในเกมก่อนเซตที่ 5 ก็พ่นสเปรย์ที่ข้อมือ ตอนนี้อยากรู้ว่าผู้เจ็บมากไหมแค่นั้นเลย พรพรรณอย่าเป็นอะไรมากนะ ขาดพรพรรณขาดใจ ใกล้ทีมชาติเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ขอให้ไม่มีใครเจ็บจนจบลีกนะ ผู้อย่าเจ็บมากนะ ร่างกายกรอบหมดแล้ว เห็นผู้ฉีดสเปรย์เจ็บข้อมือแน่ๆเลย และนี่นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนค่ะ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น และเป็นห่วงพรพรรณเกิดปราชญ์ และสำหรับประเด็นตอนนี้นะคะ ที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากค่ะ เพราะหลังจบเกมนะคะ คิมโฮชุน เฮดโค้ชของ IBK เอง ก็ได้ออกมายอมรับว่ารู้สึกผิดหวังที่แพ้ เพราะทีมมีสิทธิ์จะชนะได้ พร้อมตำหนิ 2 ตัวต่างชาติของทีมอย่างพรพรรณและเบอร์คอมบีนะคะ บีหลังตัวความหวังของทีม คิมโฮชุนก็ได้ระบุว่าไม่ใช่ว่าเราขาดด้านใดด้านหนึ่ง พูดตรงๆเลยนะ ทีมเราไม่มีนักกีฬาต่างชาติ 2 คนหรอ หากคุณเป็นนักกีฬามืออาชีพ คุณจะต้องตะโกน และพยายามจบเกมด้วยมือของคุณเอง แต่เกมวันนี้ยังขาดความสิ่งนั้น ผมคิดว่านักกีฬาในประเทศทำหน้าที่ได้ดีที่สุดตามความสามารถ ปกติผมไม่ได้ตำหนิผู้เล่นบ่อยนัก แต่เกมวันนี้รู้สึกเหมือนว่าเราจะชนะได้ ดังนั้นมันจึงน่าผิดหวัง ปัญหาของพรพรรณคือเธอเซตบอลเร็วจนตัวรุกตีไม่ได้ เราจำเป็นต้องให้เซตบอลตามความสามารถของตัวรุกเรา การเซตที่เป็นนิสัยทำให้ตัวรุกไม่สามารถเร็วตามได้ บอลชี้ขาดก็หันไปทางอื่น ผมคิดว่าวันนี้พรพรรณตื่นเต้นนิดหน่อย ท่ามกลางแฟนๆวอลเลย์บอลเองนะคะ บางกลุ่มนะคะก็ได้ออกมายอมรับว่าไม่เห็นด้วยกับการที่โค้ชคิมโฮชุนออกมาพูดแบบนี้ และบางกลุ่มค่ะก็เห็นด้วยว่าโค้ชก็ควรตำหนินักกีฬาบ้างหากเล่นไม่ได้ตามที่ตั้งเป้าไว้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของทีม IBK จะมีคิวพบกับ GS Caltex ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 14 นาฬิกา และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันทุกนัดด้วยค่ะ แล้วก็คงมาต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าในแมตช์หน้าค่ะ พรพรรณของเราจะอาการดีขึ้นหรือไม่ หรือเพียงแค่บาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ